มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับกับ Honda Accord คันนี้นะครับ Accord ไฟท้ายก้อนเดียวครับน้อง เอฟ ยี่สิบสอง บี นะครับรหัสเครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง คันนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาด้วยอาการความร้อนขึ้นนะครับ น้ำแห้งหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่ลูกค้าบอกว่าความร้อนขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมพามาดูนะครับเครื่องเนี้ยผมผ่าเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเช็คความเสียหายทุกอย่างนะครับ เช็คความเสียหายหมดละนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่ครับ กระบอกสูบนะครับ รั่วหมดเลยนะครับรั่วหมดเลยนะครับดำๆเนี้ยรั่วนะครับ ถ้ามันดำๆอย่างเงี้ยสันนิษฐานเลยว่ารั่วชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้น่าจะเสื้อสูบน่าจะโก่งด้วยนะครับเพราะว่าลดความร้อนขึ้นมานะครับเนาะ อันนี้เสื้อสูบนะครับผมก็ผ่าหมดละเดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูของเสียแต่ละอย่างนะครับ อันเนี้ยเราจะพูดส่วนเฉพาะเครื่องยนต์ก่อนนะครับเนาะ เครื่องยนต์นะครับก็มีนะครับนี่ ชับอกชับก้านหมดแล้วนะครับเป็นสีดำนะครับหมดละเริ่มจะละลายแล้วนะครับ ตามอายุมันนะครับเนาะ ชับอกชับก้านลูกสูบแหวนนะครับลูกสูบแหวนนี่ก็ รถโดนร้อนมาเดี๋ยวเปลี่ยนลูกสูบแหวนไปให้เรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้คือรายการอย่างแรกนะครับชับอกชับก้านลูกสูบแหวนนะครับที่เราเห็นกันเนาะอย่างที่สองนะครับพวกซีลประเก็นต่างๆนะครับ สายพานราวลิ้นนะครับสายพาน timing คันนี้สายพาน มันจะมีสองเส้นนะครับสายพานรถรุ่นเนี้ยจะมีสายพานราวลิ้นเส้นกับสายพาน balance เส้น รถคันนี้นะครับไม่มีสายพาน balance มานะครับไม่มีมา เวลาขี่มันก็จะสั่นๆกระพือคืดคาดคืดคาดตอนแรกผมนึกว่ายางแท่นเครื่องเสียเนาะผ่าเครื่องมาอ้าวสายพานไม่มีมาเส้นหนึ่งนะครับปั๊มน้ำก็เปลี่ยนนะครับเป็นอะไหล่จุกจิกข้างเครื่องนะครับเป็นเครื่องตัวเนี้ยพังส่วนมากเป็นอะไหล่ภายนอกซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ แป๊บน้ำข้างเครื่องอย่างเงี้ยครับนี่ ผุนะครับเนี่ยแหว่งหมดละ นะครับเดี๋ยวก็ต้องจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อย คอหารท่อน้ำล่างท่อน้ำบนเนี่ยครับผุหมดวาล์วน้ำนะครับ อะไหล่ประกอบเครื่องส่วนมากก็เป็นอะไหล่ภายนอกซะส่วนใหญ่นะครับคันนี้ที่ต้องไล่เปลี่ยนทิ้งให้หมดนะครับเนาะ ส่วนของฝาสูบนะครับ ส่วนของฝาสูบก็ แลบเหมือนกันนะครับดำๆแต่น้อยกว่านะครับ เนี่ยแลบๆเงี้ยดำนะครับ แต่น้อยกว่านะครับแต่คันนี้ ดูแล้วเสื้อฝายังไม่เคยใส่โอกาสรอดค่อนข้างสูงนะครับรถที่เปิดครั้งแรก เนี่ยโอกาสรอดค่อนข้างสูงนะครับแต่คันนี้เคยเปิดเครื่องมารอบนึงแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเปิดเพราะอะไรผมก็บอกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวก็จัดการให้ลงกลึงนะครับใส่เสื้อใส่ฝา นะครับเปลี่ยนประเกนไปให้เรียบร้อย อะไรก็เดี๋ยวผมต้อง เอาตัวอย่างไปทิ้งไว้ให้ร้านอะไหล่เขาจัดให้นะครับเนาะ อันนี้ผมต้องแจ้งเจ้าของรถก่อนนะครับ อย่างต่อมาครับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ อยู่หลังรถนะครับ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทิ้ง เหมือนกับทุกคันที่ผมทำงานเนาะ หม้อน้ำมอเตอร์พัดลมสองตัวเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับท่อน้ำเปลี่ยนทิ้งหมด หม้อน้ำผมเปิดดูแล้วหม้อน้ำเก่ามากนะครับแล้วข้างในก็ตันด้วยนะครับอาจจะเป็นที่สาเหตุทำให้รถคันนี้ความร้อนขึ้นแล้วทำให้ประเก็นมันแลบนะครับน้ำมันเลยดันออกมาเนาะ คันนี้นะครับ คันนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งสองอย่างอ่ะสองอย่าง อย่างต่อมานะครับ แอร์ไม่เย็นลูกค้าแจ้งไว้นะครับเนาะแอร์ไม่เย็นดูแล้วนะครับแผงแอร์รั่วนะครับเนี่ย เปียกๆแฉะๆนะครับเนี่ย แผงแอร์รั่ว พวกซีลเออไม่ใช่ซีลเป็น O-ring ท่อแอร์รั่วหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องจัดการ เปลี่ยน เดี๋ยวต้องแจ้งเจ้าของรถก่อนว่าเจ้าของเขาจะให้ทำไหมนะครับอย่างต่อมาครับ นี่ แผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์หมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่เหลือเลยนะครับโดนแน่นอนนะครับแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์หวีคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องยนต์ แอร์ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้นะครับหลวมแบบน่าเกลียดมากนะครับ หลวมแบบน่าเกลียดมากนะครับ เนี่ยครับ มันจะหลุดอยู่แล้วครับเนี่ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยครับเนี่ย ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้นะครับ หลวมแบบน่าเกลียดเลยครับลูกหมากบนนี่ก็หลวมนะครับ ลูกหมากล่างก็หลวมนะครับ ยางแท่นเครื่องนะครับ ขาดนะครับนี่ขาด ยางแท่นเครื่องขาดนะครับ คันนี้ก็หนักพอสมควรไม่ได้หนักในเครื่องนะหนักอะไหล่ภายนอกอะไหล่ส่วนควบ อะไหล่ประกอบ นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบก่อนเนาะว่าอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับ Honda Accord รหัสเครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง นะครับกับอาการน้ำดันความร้อนขึ้นนะครับคันนี้เดี๋ยวผมต้องเอาคลิปนี้ให้เจ้าของรถเขาดูเนาะว่าเขาจะให้ทำยังไงต่อนะครับโอเคครับผม